โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore เช่นเคยนะครับเมื่อวานก็วิเคราะห์คู่ของสเปอร์นะครับผมก็เข้านะครับกินเต็มเลยนะครับทั้งสูงแรกสูงเต็มแล้วก็เต็งสเปอร์นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆคู่นะครับก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปวิเคราะห์คู่ของลิเวอร์พูลนะครับผมพบกับแอสตันวิลล่านะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผมสำหรับทีมเจ้าบ้านก็เป็นฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับ5นัดหลังสุดนะครับผมทำได้12ประตูนะครับอันดับ5คะแนน7นะครับส่วนแอสตันวิลล่าทีมเยือนนะครับ5นัดหลังสุดทำได้16ประตูนะครับอันดับ8คะแนน6นะครับผม ราคานะครับผมก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับเปิดราคาออกมาต่อที่1ลูกนะครับราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่3ลูก ควบ3ลูกครึ่งนะครับผมเดี๋ยวคำนวณเลยนะครับสำหรับผลการคำนวณคู่ลิเวอร์กับแอสตันวิลล่านะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับ 83% นะครับสูตรก็แนะนำให้เล่นสูงแรกหรือว่าสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับผมใส่สูงไปเลยครับคู่นี้สูงแน่นอนส่วนโอกาสชนะนะครับเป็นทางของทีมเยือนนะครับผมแอสตันวิลล่านะครับมีอยู่ 46% นะครับส่วนเจ้าบ้านลิเวอร์พูลมีอยู่ 41% นะครับผมราคานี้นะครับผมให้ไปทางทีมเยือนดีกว่านะครับไปเล่นที่แอสตันวิลล่านะครับตามสูตรเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปไว้ใช้นะครับแล้วก็ยังมีทีเด็ดแล้วก็ยังมีกลุ่มสเต็ปแตกอีกนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาขอรับได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ